เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เปิดตัวละครลับยายกลอยเมืองพิษณุโลก ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครพรหมลิขิตที่นำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูดและเบลล่า ราณีแคมเปญออกอากาศทุกวันจันทร์พุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ขณะที่พ่อฤทธิ์ธนวัฒน์วัฒนพูดและพุทธตาล ราณีแคมเปญ กำลังเตรียมตัวเดินทางไปพิษณุโลก ยายกุย รัตเกล้าอามรดิต อวยพรให้พุทธตาลเดินทางอย่างปลอดภัย เป็นจังหวะที่แม่กลิ่น พิจักขณาวงศารัตนสิน เห็นพุทธตาลกอดยายกุยเธอรู้สึกอิจฉาเลยหาเรื่อง และขอตัดขาดความเป็นหลานกับยายกุย ระหว่างเดินทางผิน จัญญาธนาสว่างกุล แย้ม รมิดาประภาสโนบล สงสัยว่าพุทธตาลน่าจะเป็นการะเกด ราณีแคมเปญ กลับชาติมาเกิดจนทุกคนเดินทางมาถึงเมืองพิษณุโลก พุทธตาลตกใจที่พระรานรงค์ ปรมะ อิ่มอโนไทย ที่หน้าเหมือนพระเรือง ปรมะอิ่มอโนไทยไม่แค่นั้นระหว่างที่ไปเที่ยวตลาดเธอได้เจอกับ ยายกลอย นฤมลพงสุภาพ ยายกลอยตกใจยิ่งกว่าที่เห็นหน้าพุทธตาล เพราะเธอเหมือนการะเกดหลานสาวที่ตัวเองเคยทำร้าย พุทธตาลยิ่งเริ่มสงสัยที่ตัวเองเห็นภาพการะเกดแวบในหัวอยู่บ่อยๆ วันนั้นพ่อฤทธิ์พาพุทธตาลขี่ม้าชมเมืองจนเธอหลับคาอก